บอกแม่ก่อนเร็วๆ
เบิ้งเบิ้งเบิ้งแม่แม่เปียกไหนก่อน
อ้าวหนึ่ง
แม่หอมก่อนหอมแม่ก่อน เอาหอมแม่ก่อน เอาหอมแม่ หอมข้างนี้อีกข้างนี้อีก มาเร็วเร็ว มาให้แม่หอมก่อนให้แม่หอมก่อน ข้างนี้อีก หอมข้างนี้
หนูกำลังกินแม่นี่โอ้วายเลย
หอมก่อนหอมก่อน
วายวายหนูกำลังกินนะหนูกำลังกิน แม่โอ้ยหนูกำลังกินนมเลย
อีแม่ไปทำงานก่อนนะครับ ครับแม่
ครับผม
ครับก่อน
บอสบอส
เบิร์ดเบิร์ด
โอ้กินอะไรหมดลูก
กินยัง ป้าป้ามาถามกินอะไร
บอส
เบิร์ด
หนูกินอะไรลูก
นมเปรี้ยว
นมเปรี้ยวเหรอ อ้าวอ้าว bye bye แล้วเร็ว
อร่อยไหมครับ
bye bye ไป bye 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 แม่เนียก่อน แม่เนียจะไปทำงานแล้ว bye bye อ่ะมาเอาเอาโอเคอันนี้นมเปรี้ยวนะนมเปรี้ยวสำหรับ
เองซื้อมา
เจ้าตัวเล็กไป bye bye แล้ว bye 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 อ่าแม่เนียงจะไป มอเตอร์ไซค์
ไอดินไอดินอันนั้นกับพ่อเด้อ
อิงอิงอิง
อยู่บ้านอยู่บ้านกับอิงอิง อยู่บ้านกับพี่อิงอิงใช่ไหมลูก
นั่งรถ
ฮะ
นั่งรถ
รถอะไรลูก
นั่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปเราค่อยไปเดี๋ยวค่อยเราค่อยไปนา เดี๋ยวค่อยไปนาเอา bye bye ก่อน bye bye แม่เนียก่อนแล้วเร็ว
ไม่ได้ไป
เดี๋ยวเราค่อยไปนาเนาะ
อิง อิงอิง
อิงก็ไปนากับไอดินครับ อ่าอยู่กับพี่อิง
อิง รถ
เออเดี๋ยวค่อยไป
นั่งรถ
นั่งรถเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยนั่งลูก มานี่มานี่มา bye bye ก่อน bye bye แม่เนียก่อนแล้วเร็ว bye bye ก่อน bye bye ครับเนี่ย bye bye แล้วเนี่ย bye bye แล้วอ่ะไอดิน
ไหนไหน
bye bye
ไหน
หมาหมา
ไหน bye bye แม่ก่อน bye bye มาหันมาหาแม่ก่อน
บาลีบาลี
พาลีเอา
บาพี่
bye bye แล้วแม่เนียงจะไปป่าแล้วเนี่ย
bye bye
บา เอ
บาบี
ไหน โอ้ เอา bye bye แม่เนียงก่อนนะแม่เนียงไปแล้วนะ bye bye แล้วเร็ว
ดีเน่นดีเน่น
ดีเนียนโอ้
บาบาบา
ว้ายมามามา bye bye เร็ว bye bye ไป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 ก่อนเด้อ bye bye ก่อนอ่ะ bye bye เอา bye bye ส่งจุ๊บด้วย
ส่งจุ๊บด้วยทูจ้าก่อน
หันหน้าไป ถูกครับถูกครับอ้าวถูกครับสวยๆอ้าวหัน bye bye อ้าววิ่งไปไหน ไปรี่แล้ว อ้าวไปแล้วแม่เนียงไปก่อนเด้อนะ
bye bye ไปก่อนนะครับ
bye bye แม่เนียงไปก่อนแล้ว อ้าว bye bye ก่อน
ยิ้มหวาน
ตาหวาน
bye bye ด้วย bye bye แม่ก่อน
อิงอิงอิง
อิงอยู่อยู่กับอิงวันนี้อยู่กับป๋า
ช่วยปะช่วยเอ้ยทำตากผ้าเด้อ
ครับทำไมลูก
ช่วยเอ้ยตากผ้าเด้อ
อ่า bye bye เฮ้ยไปใช่อะไรลูกไปเบิ้งนู่นสองนู่นน่ะ เฮ้ยแม่เนียงไปใช่อะไรเอาวิ่งไปทางดูทางสิแม่เนียงไปไหนแล้วไปไหนละแม่เนียงไปไหนละไหนไหน ฮะฮะ
เน่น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 
ไหน แนนไปไหนแล้วลูกเอา bye bye ก่อนเอาทุกครับก่อน
อ๋อ
อ้าวเข้าบ้านเราไป
เน่นบอเน่นบอเน่น
ไปเข้าบ้าน